Pixelmon Zero เซิร์ฟเวอร์ Minecraft โปเกมอนสุดมัน คนเยอะ กิจกรรมเพียบ ทั้งยังมีไอเทมแฟชั่น โปเกมอนหายาก skin แปลกๆ รวมถึงระบบเด่นๆ ไม่ซ้ำใครอย่างการจัด ranking รออะไรอยู่ล่ะ เข้ามาลองกันได้เลย
นะครับสวัสดีครับพวกผมนะครับ TaiGn นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Mini World Block Art นะครับใน map ที่มีชื่อว่า ต่อสู้กับดาบพิฆาตอสูรนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยฝากทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะก็กดติดตามไว้แล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ โอเควันนี้กลับมากันต่ออีก part หนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะก็ใครที่อยากเล่นนะครับต้องดาวน์โหลดเกม Mini World Block Art กันก่อนนะครับแล้วก็นี่เลยฮะทุกคนถ้าอยากเล่นแบบนี้เนี่ยใส่ ไอ ดี คนสร้างไปอย่างนี้นะครับแล้วก็โหลด map มาเล่นได้นะฮะ map นี้นะครับคนสร้างชื่อนี้นะครับชื่อชื่ออะไรชื่อมิวปะ นะครับก็เป็นคนไทยอีกแล้วนะครับรู้สึกว่าจะเอาโมเดลโมเดลมาฟรีแล้วก็มาทำ map ใหม่นะครับก็เขาขออนุญาตเจ้าของโมเดลเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ช่วงนี้แบบวนเวียนกับ map ของคนไทยทำเนาะ ก็รู้สึกว่าจะเออจะได้โปรโมทให้คนอื่นเขาสักหน่อยนะครับเผื่อใครแบบอยากมาเล่นแบบคนไทยนะครับเห็นแต่ไปเล่นแบบแบบต่างชาติกันนะฮะก็คนไทยก็ทำได้นะจ๊ะมีภาษาไทยด้วยนะฮะเออ โอเคก็มีบทเริ่มต้นให้เราด้วยนะครับก็ อันนี้ยังไงอ่ะเขาสร้างเหรอ Big Update เมื่อหนึ่งกุมภานี่เอง เชสไหนดูสิ โอเคเวลาเราเข้ามาแล้วอย่างว่าเรามีดาบอันนึงนะครับอันนี้ดาบอะไรอ่ะ โอ้ยเข้ามามีดาบสองอันเหรออันนี้ดาบเหรอเป็นดาบคาตานะธรรมดานะครับน่าจะเป็นโอ้โหโจมตีแค่สิบเองนะฮะแล้วก็มีพวกอาหารให้เรานะครับอันนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เออมีกล้วยนะครับนี่กล้วยแล้วก็กล้วยหายไปไหนฮะอย่าบอกว่าผมโยนกล้วยทิ้งไปแล้วอ๋ออยู่นี่กล้วยกล้วยผมโยนทิ้งแล้ว โอเคแล้วก็มีพวกยา buff ต่างๆนะครับให้เรานะฮะ ก็เวลาเข้า map มานะครับจะเป็นล็อบบี้อย่างนี้นะครับก็จะมีระดับนะให้เราต่อสู้นะครับ ระดับแรกนะครับไหนระดับแรกมันอะไรวะ อ๋ออันนี้ทันจิโร่กับเนซุโกะนะครับเป็นระดับที่หนึ่งนะครับที่เราจะต้องต่อสู้นะครับเพราะอันดับสองก็เป็นเอ่อ อันนี้เซนสึนะครับสายฟ้านะครับอันดับสามเนี่ยเป็นกิยูนะฮะแล้วก็ระดับที่สี่อันไหนระดับที่สี่ชิโนบุป่ะครับ โอ้ชิโนบุไม่ใช่ระดับสี่ดิอันนี้ระดับอะไรอ่ะเออแล้วผมหาระดับที่สี่ไม่เจอเดี๋ยวนะระดับที่สี่อยู่ไหน เออระดับที่สี่นั่นอยู่ตรงนู้นนะครับนี่ครับระดับที่สี่นะครับคือชิโนบุนะครับแล้วก็ระดับที่ห้านะครับเป็นอิโนสุเกะหรือเปล่าอ๋อแน่นอนอิโนสุเกะนะครับแล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับเป็นพวกเอออสูรนะครับผม โอเคก็คือทุกคนอาจจะต้องแบบต่อสู้นะครับแล้วก็ไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับก็ระดับแต่ละระดับเนี่ยอาจจะอยู่กับจากความยากง่ายเนาะ โอเคเริ่มต้นมาขอสำรวจก่อนนะครับก็มีเนซุโกะนะครับนี่ จะขายพวกดาบนะครับแล้วก็เป็นพวกไข่อสูรนะให้เดานะไข่อสูรเนี่ยก็น่าจะมาทำเป็นนี่ไหมเป็นแบบพวกของเราอะเนาะนี่ประมาณนี้เลย นะครับแล้วก็อันนี้ทันจิโร่ไม่มีอะไรนะครับ เอออันนี้เซนสึนี่เขาชอบส่วนตัวหรือเปล่าทำไมเขามีชื่อบนหัวก็มีประมาณนี้นะครับมีให้แลกเนาะอันนี้อะไรวะเออแจกดาบทันจิโร่ เฮ้ยแจกดาบฟรีเหรอ เฮ้ยดาบของทันจิโร่ทุกคน Damage ห้าสิบชีเอาเลยโอ้โหดา damage ตั้งห้าสิบดาบฟรีนี่ damage แค่สิบเองนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปเดินก่อนเผื่อมันมี <laughs> เผื่อมันมีอะไรให้ฟรีนะครับ เออเดี๋ยวนะเขาบอกว่าอัปเดตใหม่ตอนนี้เนี่ยดาบและอื่นๆเนี่ยอยู่ในร้านค้าในสื่อข้างหลังของคุณนะครับ โอเคเหมือนจะไม่มีอะไรแจกแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปสู้กันเลยนะครับก็สู้กับทันจิโร่แล้วก็เนซึโกะก่อนนะครับระดับที่หนึ่งนะครับ มาดูว่าเราจะไหวหรือเปล่านะฮะ โอเคไปสู้กันเลยอุ้ยนี่อยู่ในแบบหิมะโอ้ทันจิโร่โอ้โหทันจิโร่เนซึโกะเอ้ยโอ้โหโอ้โหโหดโหดจัดโหดจัดโหดจัดเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหทำไมมันโอ้โหผมติดไฟอะเดี๋ยว <laughs> มันใช่ปานตะวันอันหน้า ทำไมมันมีไฟอ่ะ นี่ระดับที่หนึ่งจริงวะเนี่ยนายโอ้ยโอเคเราสามารถไปสู้ซ้ำได้ทุกคนเอ้ยสู้ซ้ำได้เรียบร้อยโอ้โหแต่ผมติดไฟยับเลยอ่ะ โอเค เราจัดการทันจิโร่กับเนซุโกะได้แล้วนะครับแต่ต้องสู้สองรอบเลยเหรอ โอ้นี่นะครับก็เวลาเราสู้เสร็จนะครับเราสามารถอัญเชิญมาได้นะครับสู้เสร็จค่าค่าหนึ่งตัวเนี่ยจะได้รูปหิมะมานะครับเอาไป craft ของแน่ๆเว้ยกลับได้ไหมโอเคไหนเดี๋ยวลองดูดิเอาไปแลกของดิไม่ได้ craft ของ เออนี่ครับ รูปหิมะนะครับเอาน่าจะเอาไปแลกนะฮะอ้าวโหต้องใช้หกสิบสี่อัน <laughs> ปวดหัวเลยว่ะเดี๋ยวเอออย่างแรกเราต้องแลกดาบก่อนแลกดาบก่อนนี่นี่นี่ดาบโอ้โหโจมตีสามสิบเองอะ ดาบธรรมดาของเรานี่ damage น่าจะมากสุดนะฮะอันนี้ดาบอะไรวะต้องใช้ยี่สิบหิมะนะครับทุกคนโอเคผมว่าดาบของทันจิโร่นี่ก็ โอ พี จัดอยู่แล้ว damage ตั้งห้าสิบ damage เนี่ยเราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆป่ะโอเค ป่ะระดับที่สองลองสู้ระดับที่สองดิ อุ้ยอุ้ยมีหลายตัวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าระดับที่สองมันแปลกทุกคนทุกคนคิดเหมือนผมไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้วโอ้โอ้เดินออกเนี่ยโอเคโอเคเราเดินเข้าไปแล้วก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างโอ้ยแม่งแรงจัดนี่ระดับที่สองจริงป่ะ เชดระดับที่สองไม่โหดเกิน โอเคขอ buff ยาก่อน buff อะไร buff กินไก่ให้หมดก่อน เดี๋ยวเราข้ามไปสู้ระดับที่สามเลยผมว่าระดับนี้มัน <laughs> มันน่าจะมีปัญหาปะวะไอ้ว่าไงกิโย อยู่ไหนวะอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวแอบย่องแอบย่องอ๋อกิยูอยู่ในสถานที่ฝึกสบายเลยเขาทำ map มาสวยมากทุกคนแต่ตอนนี้กิยูอยู่ไหนโอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น รู้สึกว่าอันนี้จะไม่มีปานนะทุกคน คือคือเหมือนจะใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับคือเหมือนเราจะต่อสู้ได้ดาบอย่างเดียวแล้วทำไมกิยูมัน <laughs> กิยูไปเลือดเหรอแค่นั้นอ่ะอุ้ยปลาโดนด้วยโอ้เลือดประมาณห้าร้อยก็เขาน่าจะแข็งแกร่งกว่าเราอยู่แล้วนะปกตินะโอเคโอเค กินยาก่อนให้เราแบบถึกทน ก็อย่างนี้เลยโอ้โหตีไกลมากเอาทุกคน อุ้ยดาบเราโอ้โหห้าสิบห้าสิบตีไม่กี่ครั้งหรอก มาแลกกันดาบนายสู้ดาบเราไม่ได้หรอกแต่มันดาบอันเดียวกันหรือเปล่านะโอ้โหต้องตีแบบรัวๆนะครับทุกคนเออเอ้ยกิยูเรียบร้อยนะฮะระดับที่สามเงินงั้นแต่ระดับที่สองสู้ไม่ได้ <laughs> จริงนะเนี่ย โอเคอันนี้อะไรวะทิ้งไปดิทุกคนไม่ได้ใช้ก็ทิ้ง โอเคระดับที่สามนี่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูดิว่าของเริ่มต้นเนี่ยจะไปลุยถึงระดับไหนได้นะฮะทำไมตัวตัวเล็กลงวะ วัด แล้วไม่รู้สึกผมตัวเล็กวะทุกคน ทุกคน <laughs> ทุกคนคิดว่าผมไหม ผมเป็นตัวเล็กอะช่างมันนะครับ เหมือนเราโดนย่อส่วนนะครับ โอเค ระดับที่สามเรียบร้อยแล้ว ต่อไประดับที่สี่นะครับ ไปดูชิชิโนบุนะฮะ ส่วนระดับที่สองเนี่ยปล่อยไว้ก่อนนะครับ แม่งสู้ไม่ไหว โอเคหวัดดีชิโนบุ โอ้ว่าไงพี่สาวโอ้อย่าปล่อยปานแมลงใส่เขานะ เราน่าจะติดพิษนะถ้าถ้าโดนมันตีเนี่ยชิโนบุอุ้ยถ้าถ้าเดินเท่มากทุกคนกำลังเดินเข้ามาหาผมอย่างคู่รัก <laughs> เหมือนกำลังเอาอุ้ยชิโนบุมันดูไม่ค่อยเก่งเลยวะ จริงวะเนี่ย เอ้ย หรือว่าตัวเล็กแล้ววะ รู้สึกว่าชิโนบุจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ผมว่าเนี่ยมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับทุกคนผมตีแป๊บเดียวก็ตายแล้วเหรอโอ้ยเงินงั้นว่ะเงินงั้นกลับแล้วกลับแล้ว อ่าเราเล่นมาสี่อันละระดับที่ห้านะฮะ อีโนสุเกะนะครับผมไปเลยไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวตอนนี้เราตัวเล็กเราเป็นมดแล้วอะนะโอ้อยู่นู่นอยู่อุ้ย <laughs> เฮ้ยไอหมาบ้าเฮ้อมันมันกำลังเอ่อโกรธใครอยู่ไม่รู้นะครับแอบเดินเข้าไปแล้วก็ย่องตีมันดีกว่านะฮะเลือดเท่าไหร่เลือดห้าร้อยนะครับ เลือดโอ้ไม่ใช่เลือดห้าร้อยเลือดหนึ่งพันว่ะ บุตุจะสู้มันยังไงวะเราอาจจะต้องสู้สองรอบนะครับแต่ผมจะพยายามให้จบในช็อตเดียวนะฮะโอเคโอเคเลือดเท่าพอๆกันมันตีสามหกโอ้ยผมจะให้มันตีเรียบร้อยโอ้โหเกือบตาย โอเคผมว่าสบายสบายสู้ได้อยู่สู้ได้อยู่ เชื่อคือเมื่อกี้เกือบร่วงนะทุกคนเห็นนะ โอเคเรามีกล้วยทำอะไรวะไปกินมะว้า อย่าเพิ่งอย่าขอหนีก่อนไปออกไป อาเจ๊ โอ้โหแม่งเอ้ย เลือดเยอะแล้วยังแหลกนะครับก็ระดับที่ห้าผมคิดว่าผมผ่านนะฮะ มีมีอะไรให้เรากินปะอืมไม่มีไม่มีอ่ะ มีแค่ห้าอันเนี่ยห้าอันแลกดาบได้นะครับ ดาบมันสามสิบอะแต่คือ เออโอ้โหของมันแพงจัดอะต้องสงสัยต้องฟาร์มยาวหน่อยนะครับก็เดี๋ยว skip ไปเลยนะฮะไประดับสุดท้ายนะครับ end game นะครับเดี๋ยวนะมันมีมันมันมีบอสด้วยเหรอ ฮะมีบอสด้วยเหรอไปสู้กับบอสเลยได้ไหมอ๋อเขาบอกว่ารออัปเดตหน้านะฮะไม่เป็นไร ไปไปไปหรือว่าไปเคลียร์เลเวลสองก่อนวะก่อนจะมาสู้เออไปเคลียร์เลเวลสองก่อนเราไปสู้กับอินโนสุเกะก่อนนะครับจัดการให้ตัวหนึ่งก็พอนะฮะ เออ มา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 ไม่ใช่อินโนสุเกะสิ่งหนังสือพูดผิดทุกคนโอ้โหมันเยอะจานอ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โห เวลาเวลา โอเคแล้วผม ผมบอกเลยว่าไอ้ระดับสองเนี่ยมันคือเป็นบอสของแบบนี้แน่นอนนะครับ <laughs> เสียสื่อคือแบบมันมันแยกร่างได้เหรอ เชี่ยงโกงอ่ะโอ้ยคือถ้าใช้ท่าใช้ปานได้ก็คงจะสนุกกว่านี้นะฮะโอเคโอเคเขาอาจจะเพิ่งกำลังพัฒนาอยู่นะครับโอเคไปสู้กับอสูรดีกว่าสามตัวเลยเหรอวะ กับโอ้โอ้ fuck <laughs> โอเค โอเค ผมผม get ละ คือเราไอระดับสองนี่มันยังขำๆให้เรานะทุกคน แต่ระดับสุดท้ายแม่งเยอะกว่านี้อีกเว้ย ชี้จากโหดเลย โอเค สงสัยเราต้องไปฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เอามาแลกแบบพรรคพวกนะครับ จะได้ช่วยกันต่อสู้เนาะนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยมีประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะ แล้วก็ใครที่อยากตามมาเล่นนะครับ ดาวน์โหลดเกม Mini World Block Art มาก่อน แล้วก็ใส่ ดี แมป แล้วก็โหลดมาเนาะ เดี๋ยววันนี้ครับต้องจากลานะครับ ก็สู้ไม่ไหว ขออนุญาตไปฟาร์มก่อนแล้วก็ไว้เจอกัน part หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปแล้วนะจ้า บ๊ายบาย